บอกเลิกกันนับไม่ถ้วน ลบรูปคู่เกลี้ยงไอจีแค่งอนหรือเลิก โบเบญจวรรณเล่าย้อนคบก๊อตจิรายุ เคยบอกเลิกกันนับไม่ถ้วน เป็นอีกหนึ่งข่าวลือสุดช็อกเมื่อเพจดังออกมาชี้เป้าคู่รักเลิกรากันอีกคู่สำหรับโบเบญจวรรณอาร์ตเนอร์ กับพระเอกหนุ่มกอไก่ไม้ตรีอ่อนต่อเต่า จิรายุจิรายุตันตระกูล หลังสังเกตเห็นว่าฝ่ายหญิงลบภาพคู่ออกจนหมดเกลี้ยงแต่ทั้งคู่ก็ยัง follow ไอจีกันอยู่ก่อนหน้านี้ในรายการเฉ โบได้ออกมาเล่าเรื่องราวชีวิตในตอนนั้นคบหาดูใจกันมา แปด ปีแล้วมดดำ เป็นคู่ที่โชว์ความหวานผ่านไอจีบ่อยมากทำไมผู้ชายถึงติดขนาดนั้น โบ เราต้องดูแลแลตัวเองให้ดีที่สุดแต่ความรักของเราในช่วง ห้า ปีแรกขึ้นลงขึ้นลงโบกับก๊อตใช้เวลาปรับตัวเข้าหากันนานมาก เพราะเขามีโลกส่วนตัวสูงความคิดอีโก้เขาจะยึดมั่น ส่วนโบเองเมื่อก่อนก็เป็นแบบนั้น เราคิดว่าในเมื่อ you ไม่เปลี่ยนแล้วทำไม I ต้องเปลี่ยนมันปะทะกันตลอดเวลาจนกระทั่งเริ่ม นั่งสมาธิกันจริงๆ จังๆเราก็เจอจุดเปลี่ยนมีสติมากขึ้น เอาธรรมะเข้ามาอยู่ในชีวิตคู่ แถมสาวโบยังลงคลิปของตัวเอง พร้อมแคปชั่น คุณต้องมีอนาคตที่คุณคาดหวังว่า สิ่งต่างๆจะดีขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่คาดหวังว่าสิ่งต่างๆจะแย่แล่ง อีลอน มัสก์ B O W S S H A I E และลง ไอ จี Story เรื่อง เสียของ ระบุว่า อะไรคือ เสียของ มีสมองแต่ไม่ใช้คิด มีสองมือแต่ไม่ทำงาน มีปากแต่ไม่ใช้พูดเรื่องดีมีหัวใจ แต่ไม่ใส่ความดีเข้าไป มีชีวิตปล่อยไปตามยถากรม นอกจากนั้นยังโพสต์คำคมเป็นภาษาอังกฤษว่า Life is simple but we insist to make it complicated I can do it เชื่อสิฉันทำได้บทแชร์ทำเอาสงสัยว่าสื่อความหมายถึงความรู้สึกช่วงนี้ไหม หรืออาจเป็นแค่การแชร์ข้อคิดคำคมตามปกติของเจ้าตัวเท่านั้น ขณะที่ในไอจีของหนุ่มก๊อตจิรายุยังคงมีภาพคู่กับสาวโบอยู่ โดยภาพคู่ล่าสุด เป็นภาพจากทริปเที่ยวเกาหลีด้วยกันพร้อมครอบครัวเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และล่าสุดวันเดียวกัน สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก๊อตได้โพสต์ภาพตัวเอง พร้อมข้อความว่า Goodbye Social Media See you Soon จนหลายคนเข้ามาคอมเมนต์สนั่นหูว่าเกิดอะไรขึ้นบางก็เศร้าแล้ว ถามกันรัวๆว่า ไม่ใช่อย่างที่คิดหรือที่เป็นกระแสข่าวตอนนี้ใช่ไหม อาทิ